ตบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาเอามือปิดปากรูดซิป ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้างแล้วนั่งสมาธิ สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยดอกไม้แสนสวย เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือ ความหมายและชื่อดอกไม้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูฟ้าได้เตรียมเพลงจำจี้ดอกไม้มาให้เด็กๆได้ร้องกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูฟ้าจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบค่ะ เพลงจำจี้ดอกไม้ ผู้แต่งศรีนวลรัตนสุวรรณ จำจี้ดอกไม้ ดาวเรืองหงอนไก่ จำปี จำปา มะลิพิกุล กุหลาบ ชบา บานชื่นกระดังงา เข็มแก้วลัดดา เฟื่องฟ้าราตรี รอบต่อไปนะคะ คุณครูฟ้าจะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูฟ้าค่ะ เพลงจำจี้ดอกไม้ ผู้แต่งศรีนวลรัตนสุวรรณ จำจี้ดอกไม้ ดาวเรืองหงอนไก่ จำปี จำปา มะลิพิกุล กุหลาบ ชบา บานชื่นกระดังงา เข็มแก้วลัดดา เฟื่องฟ้าราตรี รอบต่อไปนะคะ คุณครูฟ้าจะให้เด็กๆร้องเพลง พร้อมกับทำท่าประกอบเพลงตามคุณครูฟ้าค่ะ จำจี้ดอกไม้ ดาวเรืองงอนไก่ จำปี จำปา มะลิพิกุล กุหลาบ ชบาบานชื่นกระดังงา เข็มแก้วลัดดาเฟื่องฟ้าราตรี เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ คุณครูฟ้าจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและชื่อของดอกไม้กันค่ะ เด็กๆพร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ความหมายของดอกไม้เป็นพืชที่พัฒนามาจากกิ่งและใบ ดอกไม้แต่ละดอกนะคะ มักจะมีขนาดรูปร่างและสีสันที่แตกต่างกันออกไป ตามชนิดและสายพันธุ์ของดอกไม้ เช่น ดอกกุหลาบ ดอกบัว ดอกเข็ม เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูชื่อของดอกไม้กันค่ะ คุณครูฟ้าจะขอยกตัวอย่างดอกไม้นะคะ มาสิบชนิด มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดอกกุหลาบ สอง ดอกมะลิ สาม ดอกบัว สี่ ดอกจำปี ห้า ดอกเข็ม หก ดอกอัญชัน เจ็ด ดอกกล้วยไม้ แปด ดอกดาวเรือง เก้า ดอกเฟื่องฟ้า สิบ ดอกลีลาวดีค่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ ชื่อของดอกไม้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดอกกุหลาบ สอง ดอกมะลิ สาม ดอกบัว สี่ ดอกจำปี ห้า ดอกเข็ม หก ดอกอัญชัน เจ็ด ดอกกล้วยไม้ แปด ดอกดาวเรือง เก้า ดอกเฟื่องฟ้า และ สิบ ดอกลีลาวดีค่ะ เด็กๆคะ ดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ มีสีสันที่สวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และยังมีชื่อที่ไพเราะอีกด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและชื่อของดอกไม้กันไปแล้วนะคะ คุณครูฟ้าจะขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณครูฟ้าได้สอนเด็กๆไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย